เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความสามารถของเบจิโต้เหลืองและบูแดงแปลงร่าง EZA นะครับในที่สุดมันก็ได้ EZA แล้วจริงๆด้วยในกิจกรรม 8 ปีนี้ก็ มันควรจะได้ EZA มาหลายครั้งแล้วนะครับอันนี้แหละก็ถือว่า ได้แล้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ EZA ในกิจกรรม 8 ปีเนี่ยมันจะไป EZA ทีตอนไหนก็ไม่รู้เพราะนี่ก็คือเป็นธีมของภาคบูซาก้าไงไอตัว 8 ปีภาค Z อ่ะก็เป็นบูซาก้าดังนั้นนะครับเบโต้และบูแดงเลยได้ไปต่อในกิจกรรม 8 ปีนั่นเองและเป็นกิจกรรมช่วง part แรกๆด้วยมั้งได้ EZA ช่วง part แรก part 2เลยอ่ะแล้วก็แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมี part 3 part 4 part EX ตามมาบอกเลยว่า มีตัวละคร EZA มากกว่า 2 ตัวนี้แน่นอนเดี๋ยวมีมาเพิ่มอีกไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมีมาเพิ่มอีกแน่นอนท่านผู้ชมรอดูได้เลยในเรื่องของ stat หลัง EZA เนี่ยพวก status ต่างๆอ่ะอย่างรู้กันนะครับมันเป็นตัวละคร PY EZA เนี่ย stat หลัง EZA มันเยอะอยู่แล้วอย่างของบิกโต้ที่ผมไปดูมาก็คือถ้าเราอัพดาวลงและ EZA เนี่ย HP ประมาณ 19,000 นะครับ HP 19,000 ATK 18,000 แล้วก็ Defense 12,000 มันเท่า LR เลยก็พูดได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเป็นตัวของบูแดงเนี่ยไอตัวบูแดงถ้าเกิดว่าอัพดาวลุง EZA นะครับบูแดงมี HP 22,000 ATK 20,000 Defense 10,000 นะครับเยอะมากๆเลยซึ่งความสามารถต่างๆของทั้งสองตัวนี้จะเป็นยังไงมาลองดูกันหลังจาก EZA ผมจะเริ่มจากตัวของเบเกโต้ก่อนนะตัวที่หลายคนน่าจะรอคอยกันมากกว่าบูแดงเพราะที่แน่ก็คือมันเท่กว่านะเป็นเบจิโต้นั่นเองอันนี้ผมมีในเซิร์ฟเวอร์หลักของผมนี่มีแค่ 55% เองนะ ได้มาล่าสุดตอนช่วง3 ปีนู่นน่ะแล้วก็ไม่เคยได้เพิ่มอีกเลยนะครับก็หวังว่าผมจะได้เพิ่ม ก่อนจะถึง8 ปีแล้วกันนะอยากปลดทางเหมือนกันพูดถึงแล้ว หายากมากเลยสำหรับ ID ผมเนี่ยไม่ค่อยจะออกมาให้ผมเห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่นะครับก็หลังจาก EZA นะครับความสามารถของโต้เหลืองของเราความสามารถของเบเกโต้เหลืองนะครับผู้นำจะนำให้กับทีมของบูซาก้าคิบวก3ทุกอย่างบวก 170% เพราะครั้งเก่ามันนำแค่ HP และ Defense 170 แต่ว่า ATK เนี่ยนำ130 พอ EZA ปุ๊บนำทุกอย่างเท่าเทียมกันที่170นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถไม้ตายนะ Spirit Sword Slash นั่นเองเป็นการตี Immense แล้วก็เพิ่ม ATK Defense ให้กับฝ่ายเราเองนะครับเป็นการ support ในแง่การโจมตีไปในตัวเลย support ATK Defense 30 เป็นเวลา1 turn ซึ่งไอการ sup เนี่ยมันเป็นการเพิ่มภายใน turn หมายถึงว่ามันสามารถเพิ่ม buff ให้ตัวเองได้ด้วยนั่นเองเวลาตีเสร็จเนี่ยตัวเองก็ถึกขึ้นเพื่อนก็ถึกขึ้นแรงขึ้นนะครับถือว่า ดีมากนะเพราะเมื่อก่อนมัน sup แค่ damage ให้เพื่อนไงตอนยังไม่ได้ EZA แต่ว่าได้ EZA ปุ๊บ sup defense แถมมาให้ด้วยนะครับเจ๋งดี ส่วนความสามารถ passive เนี่ยจะมีเรื่องของการป้องกัน damage ป้องกัน damage 80% ให้กับการโจมตีปกติของศัตรูนะครับก็คือกันได้แค่การตีปกติยังกันไม้ตายไม่ได้ยังเป็นเบโต้ที่ว่าโดนตีไม้ตายเข้ามายังโดนเจ็บได้เหมือนกันแต่ว่าถ้ามันโดนตีปกติเข้ามาเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าแน่นอนนะครับผมเพราะมันกัน damage 80 แล้วก็จะสวนด้วยท่าเคาน์เตอร์ท่าปาเขาเรียกว่าอะไรวะปาพลังเป็นลูกๆอ่ะผมเรียกว่าปาลูกอมแล้วกันท่าเคาน์เตอร์ของเบโต้เหลืองอ่ะมันจะเป็นการปาลูกอมนะฮะเป็นการเคาน์เตอร์ และความสามารถที่มัน buff มาเป็นก้อนใหม่ก็คือจะมี buff defense 150% ตั้งต้นนะครับ ATK บวก 20% ต่อการโจมตีที่ทำได้ซึ่งบวกสูงสุดถึง 120 ครั้งเก่าเนี่ยก่อน EZA มันบวก 10% ต่อการตีที่ทำได้บวกสูงสุดถึง 100% อันนี้บวกไปเลย 120 นะครับมากกว่าเดิมและบวกไวขึ้นเพราะว่ามันบวกครั้งละ 20 ครั้งก่อนบวกแค่ครั้งละ 10% เท่านั้นถือว่าดีขึ้นและไวขึ้นนะครับและคือต่อไปจะเป็นเรื่องของความสามารถใหม่ๆของมันแล้วเพราะว่าของเก่านี่คือหมดแค่นี้นะครับหมดแบบง่ายๆหมดแบบสั้นๆเลยของใหม่จะมีการเพิ่มโอกาสในการตี critical ที่ medium chance นะครับโอกาสในการคี 30% แบบติดตัวมาให้เลยไม่มีอะไรมาขัดขวางเราทั้งนั้นนะครับได้คีบวก1ซึ่งบวกสูงสุดถึง3คี defense บวก 30% บวกตันได้ที่ 90% แล้วก็โอกาสในการคีบวก 10% ตันที่ 30% ในทุกๆครั้งนะครับที่เบโต้เนี่ยทำการรับการโจมตี3ครั้ง คือมันต้องรับตีน3ครั้งเพื่อได้รับ buff 1รอบนะครับ งงไหมไอ้ buff ในการคีบวก1 defense 30 แล้วก็โอกาสคีบวก 10% เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อเบโต้โดนตีครบ3รอบและคือเบโต้ก็ต้องโดนตีครบ3รอบประมาณ โดนตีครบ3รอบ3ครั้งอ่ะเอาไว้ง่ายนะครับนั่นก็หมายความว่าเบโต้ต้องโดนโจมตีครบ9ครั้งนั่นเองถึงจะได้เก่งเต็มที่นะครับโดนตีครบ9ครั้งปุ๊บความสามารถทุกอย่างคือตันเลยทีเดียวนะครับผมนี่แหละนี่คือความสามารถของเบโต้หมดแล้วนะครับมันก็สั้นตามสไตล์ตัวละครตัวเก่าที่ได้ EZA ใหม่นะแต่ว่าดูจากทรงเนี่ยเก่งขึ้นเยอะนะครับถึงแม้อะ ยังเป็นตัวละครที่ว่าโดนไม้ตายเข้ามาแล้วเจ็บอะแต่มันก็ดีครับเราก็แค่ ให้มันเป็นตัวละครที่คอยแท้งการตีปกติซะหาตัวละครที่มันส่องไม้ตายเอามายืน combo ด้วยกันจะดีมากเลยนะครับให้เบโต้ยืนรับ damage ปกติแล้วคอยสะท้อน damage เอาเองเพราะว่า damage หลักๆของเบโต้เนี่ยไม่ได้มาจากพลังโจมตีจากไม้ตายของเขาแต่มันมาจากการสะท้อนไม้ตายนั่นเองนะครับการสะท้อนการตีปกตินั่นแหละนะครับยิ่งเบโต้โดนตีบ่อยเนี่ยมันยิ่งได้ damage สูงไงก็จะดีมากๆเลยนะครับผมและบวกกับว่ามันมีโอกาสในการคิติดตัวมาให้จาก passive ด้วยเนี่ยโอ้ยิ่งสบายการว่าพอ EZA เสร็จผมคิดว่าอัพเบิลนำจะคุ้มกว่าอัพเบิลนำแล้วก็ critical รองลงมาหรือว่าใครจะไปติดหลบหน่อยก็ได้แต่มันจะขัดกับไอตอนที่มันได้เคาน์เตอร์ป่ะแต่ก็ได้หมดนั่นแหละเอาง่ายๆก็คืออัพเบิลนำคีรองนะครับเบิลนำคีตามนั่นแหละตามนั้นพอมันตีเบิ้ลได้ก็จะยิ่งดีเพราะว่ามันได้ support เพื่อนด้วยตัวเองก็แรงขึ้นด้วยถึกขึ้นด้วยเนาะเคาน์เตอร์ก็แรงขึ้นคิดว่าน่าจะเคาน์เตอร์มันมือขึ้นนะเพราะมัน critical ง่ายขึ้น damage แรงขึ้น defense ก็หนาขึ้นตามปกติเนาะ เพราะอย่าลืมนะว่าโอ้โห stat หลัง EZA อ่ะมันตั้ง 18,000 19,000 หนุนใช่ปะล่ะดังนั้นเนี่ยพลังโจมตีมันน่าจะหลัก 5 ล้านได้มั้งตีไม้ตาย 5 ล้านเคาน์เตอร์ดอกก็ล้านอย่างนี้น่าจะสะใจพอแหละผมว่าน่าจะโอเคแล้ว นะครับส่วนต่อไปคือความสามารถของบูแดงแปลงร่างมาดูดีกว่านะครับว่าบูแดงแปลงร่างเนี่ยมีอะไรบ้างบูแดงแปลงร่างนะครับความสามารถผู้นำนำให้กับทีมเปลี่ยนร่างนะครับ Transformation Boost คลิกบวก3ทุกอย่างบวก170แล้วก็ทีมตัวร้ายสีแดงคลิกบวก3ทุกอย่างบวก120อันนี้ผมว่าผู้นำของบูแดงดูดีกว่าเพราะมันนำผู้นำสีแยกด้วยแหละนะเอาจริงอ่ะบูแดงมันมาทีหลังเบโต้ไงมาทีหลังตั้งเยอะเป็นปีเลยมั้งนั่นแหละก็เลยจะได้ดูแบบผู้นำมันจะดูใหญ่กว่านะครับความสามารถท่าไม้ตายในร่างแรกนะร่างบูปกติร่างซุปเปอร์บูเนี่ยเป็นการเพิ่ม ATK 50% 1 turn แล้วก็ ลด ATK Defense ศัตรูแบบ 50% damage แรงขึ้นจากการตีไม้ตาย ส่วน passive จะมีคีบวก1แล้วก็ ATK Defense บวก 120% ตั้งต้น Defense บวก 120 ต่อจำนวนเลือดที่มีนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่ง Defense บวกเยอะตามไปด้วยแล้วก็จะบวก ATK Defense อีก 60% เมื่อทำการโจมตีแล้วก็ได้ Defense อีก 60% ทับไปอีก หลังจากได้รับการโจมตี นะครับผมโดนโจมตีปุ๊บ Defense เด้งตัวเองโจมตีเสร็จ ATK Defense ก็เด้งไปอีกก็คือโอ้โหดูดีนะ Defense น่าจะเยอะแหละหลังจากโดนตีเข้ามาเนี่ยหลังจากโดนตีแล้วบูแดงก็ตีเองเนี่ยน่าจะ ทำขึ้นหลัก 300,000 ง่ายๆอยู่เหมือนกันผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องรอดูว่าของจริงมาเนี่ยมันจะ Defense ประมาณหลักที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับนี่คือความสามารถในร่างของร่างหลักร่างแรกนะเพราะว่าเจ้าบูแดงเนี่ยมันสามารถเป็นได้ตั้ง3ร่างนะร่างโกเทงร่างโกฮังร่างพิโกโลนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการแปลงร่างเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกมเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังไงยังไงก็แล้วแต่นะผมจะมาดูความสามารถมันก่อนละกันยังไม่ได้ดูว่าเงื่อนไขเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับความสามารถผมจะดูที่ร่าง พิโกโลก่อนนะครับเริ่มจากร่างต้นๆไปร่างสูงๆดีกว่าพิโกโล ท่าไม้ตายของพิโกโลเนี่ยเป็นการเพิ่ม defense แบบ Massive Raise Defense 1 turn นะครับเพิ่ม 100% ก็คือตีไม้ตายเสร็จแม่งบวก defense 100ไปเลยแม่งถึกมากพร้อมกับ passive ที่ว่า จะทำการ heal เลือด 20% เมื่อเริ่ม turn นะครับ ATK Defense บวก 140% ตั้งต้นแล้วก็ support ทีมนะ support เพื่อนคีบวก3 Defense บวก 40% ตั้งต้นมาให้เลยพร้อมกับกัน damage 50% เมื่อเล่นโจมตีในช่องที่ 1 หรือว่าช่องที่ 2เล่นช่องแรกช่อง 2 กัน damage ได้เอามายืนแทงได้เลยนะโอ้โหผมว่าดีอ่ะ คือด้วยความที่ว่ามันยิงเสร็จ defense บวก 100% ไงแล้วมีกัน damage อีกทับอีก 50% กัน damage ครึ่งหนึ่งมี sup เพื่อนอีก 40% ผมว่าร่างของบูพิโกโลนี่คือน่าจะถึกแล้วก็ support ทีมได้ด้วยคือมันจะดีใช้ได้เลย มันจะเป็นตัว sup ตัวแทงให้กับทีม Margin Power เลยก็พูดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบูตัวนี้ บูพิกนะครับเล่นช่องที่3เนี่ยมันจะได้ defense บวก 60% แล้วก็ support ATK เพื่อนอีก 40 และโอกาสในการคิอีก 8% ด้วยนะครับผม support ทั้งโอกาสคิแล้วก็ ATK ให้เพื่อนน่ะเจ๋งมากจากตอนแรกคือ sup แค่ defense ไงแต่อันนี้คือเล่นช่อง3ปุ๊บเปลี่ยนเป็น sup ไอ้นั่นเลยครับเปลี่ยนเป็น sup damage เลยก็คือเอาจริงเล่นช่อง3มันจะเป็นการ support แบบเต็มที่แบบ full power อะเล่นช่อง3คือได้ sup ทั้ง defense ทั้ง ATK นะตรงนี้เพราะว่าไอการ sup defense มันเป็นการ sup แบบตั้งต้นมาให้ไงไม่ได้แบบว่า sup ตอนเล่นช่องแรกหรือช่องอะไรนะครับผมงั้นถือว่าดีเลยเป็นร่างที่ว่าเล่นตามสถานการณ์ได้เลยนะฮะเล่นช่อง3นี่คือเป็น the best support เลยก็ว่าได้ ดีมากนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือมันจะทำการฮิวเลือด 10% นะครับหลังจากจบ turn เป็นเวลา6 turn แรก นับตั้งแต่ โผล่ร่างมาครั้งแรก มีการฮิวให้หลังจบ turn ด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งร่างที่ดีเลยแต่ร่างนี้เนี่ยทำเงื่อนไขในการแปลงร่างยากเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยากกว่าร่างบูฮังด้วยซ้ำก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนเงื่อนไขให้มันดูง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมมา ต่อไปไปดูร่างของโกเทงนะครับร่างบูเทงมีอะไรกันบ้างมาลองดูกัน ถ้าไม้ตายของบูเทงก็จะเป็นการตี เป็นการ seal ไม้ตายนะครับ seal ไม้ตายศัตรูแล้วก็ lower ATK defense ศัตรูแค่นี้ไม่ได้มีการเพิ่ม ATK defense อะไรให้ตัวเองหน่อยเหรอโอ้เสียดายจังเลย นึกว่าจะมีการเพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ยให้ตัวเองหน่อยไม่มีเหมือนร่างคนอื่นเขาหรือไงวะเนี่ยนะฮะ passive skill จะมีการ heal เลือด 10% เมื่อเริ่ม turn นะครับแล้วก็มีคิบวก1 ATK บวก180 Defense บวก 140% ตั้งต้นพร้อมกับ ATK Defense บวก 80% เมื่อโจมตีแล้วก็ ATK Defense บวก 80% เมื่อศัตรูเนี่ยติดสถานะ โดนลด damage หรือว่าโดนลด Defense อยู่อ่ะผมว่าร่างบูเทงไม่น่าจะเป็นร่างที่เล่นได้ดีเท่าไหร่เพราะมันต้องเล่นกับสถานะของศัตรูอ่ะ ซึ่งด่านยากๆมาเล่นยากไงเรื่องการเล่นกับระบบ debuff ไม่ debuff ของศัตรูอะไรอย่างเงี้ยมันทำยากนะครับผม แล้วก็ความสามารถ สุดท้ายหรือยังเป็นการคีบวก1 defense บวก 80% แล้วก็มีโอกาส great chance นะครับในการที่จะตี เบิ้ลท่าไม้ตายเป็นเวลา6 turn โอ้แต่มันมีเบิ้ลไม้ตายมาให้นะเนี่ย นะมันมีโอกาสในการเบิ้ลไม้ตาย 70% มาให้ครับดีเลย เป็นเวลา6 turn แรกนี้ ก็คือจะเป็นร่างที่ว่า ถ้ามันเจอศัตรูที่ว่ามันไม่กันสถานะลด damage ลด defense อ่ะมันจะเก่งมากเพราะว่า มันมีการแถมตีเบิ้ลมาให้ด้วยนะครับผม นะจะเก่งกับศัตรูที่ว่าโดนลด damage โดนลด defense อยู่นะครับเป็นตัวสามารถ seal ไม้ตายได้ damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ เราก็ต้องแค่อัพ critical ให้มันเท่านั้นเอง ตัวนี้ผมว่าอัพคีนำจะคุ้มมากๆ ดูจากทรงแล้วคือมันไม่มีโอกาสในการคีมาให้เท่าไหร่อ่ะ ผมว่าอัพคีนำดีกว่าเจ้าบูแดงตัวนี้นะ อย่างร่างโกเทงเนี่ยมีเบิ้ลมาให้แล้วนะต่อไปเป็นร่างของบูฮัง ดูซิว่าร่างที่เก่งที่สุดของบูเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับร่างของบูฮัง บูฮังนะครับ ถ้าไม่ตายจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense 50%เป็นเวลา 3 turn ของเก่ามันเพิ่มแค่1 turn นะ อันนี้ก็คือ EZA ปุ๊บเนี่ยสามารถ stack ได้เป็นระยะเวลาสั้นๆด้วยนะครับ stack ATK Defense 50 3 turn นะ เออ แล้วก็ความสามารถ passive ของร่างเก่าต้องบอกเลยว่ามันดูง่อยมากดูครับ passive ร่างเก่า heal เลือด 10%แล้วก็ ATK Defense ตั้งต้น 120 แล้วคือจบตัดจบแบบละครไทยหายไปเลย แม่งโคตรสั้น แม่งโคตรแบบ โคตรโคตรง่ายอ่ะ แต่ว่าความสามารถหลังจาก EZA ก็คือมันจะมีการ heal เลือด 12%แล้วก็คีบวก2 ATK Defense บวก 180%ตั้งต้นนะครับ แค่ตั้งต้นก็มากกว่าเดิมแล้ว แล้วก็มันจะมีการบวก Defense 120%บวกตามจำนวนเลือดของเรานะครับ ยิ่งเราเลือดเยอะ Defense ยิ่งบวกเยอะตามไปด้วย แล้วก็ ATK บวก 80%เมื่อโจมตี แถมจะทำการตีเบิ้ลธรรมดา 1 ครั้ง ซึ่งมีโอกาสที่ High Chance ที่จะติดกลายเป็นท่าไม้ตายด้วย อ๋อ มีโอกาสตีเบิ้ลไม้ตาย High Chance 50%นะครับผม มีเบิ้ลมาให้แล้ว 1 จาก passive แล้วก็มีโอกาส Great Chance หรือว่า 70%ในการติดการ์ด All Attack เป็นเวลา 6 turn นับตั้งแต่โผล่มาครั้งแรก แล้วก็สุดท้ายก็คือมันจะมีโอกาส High Chance ในการการ์ดหลังจากผ่านไป 6 turn แล้วก็คือเข้า turn ที่ 7 เนี่ย มันจะเปลี่ยนจากโอกาส Great Chance ในการการ์ดเป็น High Chance แทน ถือว่าดีขึ้น เพราะว่ามันมีทั้งการการ์ด มีทั้งการติดเบิ้ล ไอความที่ว่ามันตีเบิ้ลได้มันจะ combo กับเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายไง เพราะว่าท่าไม้ตายของบูฮังอ่ะเป็นการเพิ่ม ATK Defense 50% 3 turn ถ้ามันติดเบิ้ลใน turn นั้นเนี่ยก็คือจะ stack damage stack defense เพิ่มไปอีก ตัวของบูฮังเองก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ นับว่าดีเลย เป็นความสามารถที่ EZA ขึ้นมาแล้วคือดูดีกว่าเดิมเยอะมาก เพราะของเดิมไม่มีหาอะไรเลย ของเดิมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ สังเกตดูดิพอ EZA มาเนี่ยมีทั้งเบิ้ลตั้งต้นมากขึ้น มีโบนัส defense ตามจำนวนเลือด มี ATK อีก 80%หลังจากโจมตีไปอีก โอ้ ผมว่า damage น่าจะแรงมากเลยนะเนี่ย เอาจริงไหมทำขึ้น 10 ล้านได้ครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่แพ้กับพวกโกเจต้าบูแน่นอน เชื่อผม ท่านผู้ชมฟังผมนะ คุณก็รู้ว่าลิงก์ของบูฮังเป็นลิงก์อะไรอ่ะ Big Bad Boss แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ มันจะแรงขึ้นหลัก 10 ล้านได้ ผมว่าไม่แปลก ไม่แปลกจริงๆ ไม่แปลกเลยนะครับผม เพราะว่ามันมีหลายอย่างมาก stat ATK เพิ่มขึ้น stack defense ได้ 3 turn ตีเบิ้ลได้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะถึง 10 ล้านได้อยู่ประมาณ 7 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้านน่าจะทำได้เลยนะครับ สุดยอดไปเลย ประมาณนี้แล้วคือทีมก็เยอะนะทีมไอ้ Buu แปลงร่างเนี่ย มันจะกลายว่ามันจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง แต่ข้อเสียก็คืออาจต้องใช้เวลาในการแปลงร่างไงมันได้บอกว่าเปิดมาจะเป็นร่างบูฮังซะหน่อยก็ไม่ใช่ครับ แม่งใช้เวลาในการแปลงร่าง เปิดมาเป็นร่างบูนี้ก่อนไงมันเสียเวลาได้แหละเนาะ ประมาณนี้ ถือว่าเก่งขึ้นน่ะแต่แบบ ยังไม่กล้าฟันธงว่าจะเก่งขนาดไหนจะเก่งกว่าพวกโกเจต้าฟ้าอะไรอย่างนี้ไหมต้องมาลองเล่นเองอีกทีหนึ่งในเกมจริงนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ GB เนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปเพราะว่าผมไม่ได้มีบูแดงกับเบจิโต้เหลืองในเซิร์ฟเวอร์ Japan ไงอาจจะไม่ได้ทำคลิป นะครับผมอาจจะได้ดูชาวต่างชาติเล่นไปนะประมาณนี้นะครับใครมีความเห็นยังไงกับตัวละคร EZA เบจิโต้เหลืองแล้วก็บูแดงเห็นความสามารถไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับผมก็ ดีขึ้นเยอะแหละ โดยเฉพาะกับตัวของบูแดงนะครับผมนี่แบบ ผมทำคลิปบูแดงลิงก์10ไปตั้งนานแล้วนะแบบอยากรู้ว่าลิงก์10พลังลิงก์10ของมันเป็นยังไงอ่ะจนตอนนี้มันได้ EZA แล้วนะครับผมพร้อม ร่างกายผมพร้อมที่จะได้ EZA มันอย่างมากเลยก็รอไปประมาณครึ่งปีนะครับผมโอ้ยยาวไกลแน่นอนตามนั้นนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม บาย